ขอบใจนะจอมเวทเมคา ขอบคุณเหมือนกัน ลาบลอยแล้ว เราเป็นผู้ดีแล้วสิ เงินที่เหลือหลังจากจ่ายค่าชดเชยความเสียหายของ Rising Sun ทั้งหมด 88 ทอง แล้วก็ยังได้มา 100 ทองจากการขายชื่อกิลด์ Outlaw of Sunset Yes ดูความเปล่งประกายนี่สิ เขามาหาเราหลังจากดูวิดีโอ บอกว่าอยากจะเป็นดาราหนังหรืออะไรสักอย่าง ไม่มีเรื่องอะไรให้ต้องคิดอีกแล้ว ปืนที่เราใช้จนกว่าเราจะได้รับรางวัลจาก quest การสืบทอดของอลิซาเบธ อย่างที่หลายคนอาจจะทราบแล้วฮาวาฮงปฏิเสธทุกข้อเสนอที่เรายื่นไป งี่เง่าที่สุด พวกนั้นไม่ยอมรับทั้งหมดนั่นที่เราเสนอไปเหรอ พวกนั้นมันตาบอดเพราะเงิน นี่ไงเหตุผลที่เราไม่ควรเชื่อใจพวกคนรวย จริงๆ ตอนนั้นที่ประชุมกันไม่เห็นจะมีอะไรที่เรียกว่าข้อเสนอได้เลย แล้วที่เราลงทุนไปกับปราสาทเดลล่ะครับ หัวหน้ากิว เราลงทุนไปแล้วเท่าไหร่ 20,000 เหรอ 21,000 ทอง จาก 3 กิลพันธมิตร กิลของเราลงทุนไปทั้งหมด 21,850 ทอง
หัวหน้ากิลคะ เราแค่ขอเงินคืนมาไม่ได้หรอคะ
เงินที่เราลงทุนไปให้กับปราสาทเดล ให้ไปในรูปแบบของการบริจาค เราแค่บอกให้พวกนั้นเอาเงินคืนมาเฉยๆไม่ได้ ไร้สาระ ผมเอาเงินเก็บทั้งหมดลงทุนไปกับมันเลยนะ เงินเก็บเพื่อแต่งงานของฉัน ไหนคุณบอกว่าถ้าเราลงทุนกับปราสาทเดลจะได้รับเงินรายได้ปีละ 30% แน่นอนไงล่ะ สุดท้ายก็เป็นปัญหาเรื่องเงินช่วยไม่ได้แล้วนะ นายกับฉันเป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งของบยุนโซ แต่คนอื่นๆน่ะ ฉันถึงมาพูดกับทุกคนเรื่องนี้ไง เราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากประกาศสงครามกิล ฉันได้ติดต่อหัวหน้ากิลอัศวินมังกรกับสปาร์คแล้ว สรุปได้ว่าพวกเราจะไม่ยอมเสียเงินลงทุนกับพวกเราไปแม้แต่แดงเดียว ฮะ หัวหน้ากิล พระเจ้ากิลฮวาฮงน่ะไม่ได้มีสมาชิกมากเท่าไหร่ แต่ว่า รัมฮวาจองกับเป่ยวู่อยู่ในกิลนั่น พวกนายเลือกที่จะไม่สู้ได้ แต่รู้ใช่ไหมว่าเราจะไม่คืนเงินลงทุน เราลงทุนไปด้วยกันเป็นกลุ่ม ถ้าเราผ่านความท้าทายนี้ไปได้ สิ่งที่จะรอเราอยู่ก็คือปราสาทเดล ปราสาทที่เทียบได้กับเอลโดราโด เมืองแห่งทอง เราจะต้องไม่แพ้ เราจะต้องรวบรวมคนที่สามารถสู้กับรัมฮาวาจองและเป่ยวู่ คนอย่างเช่น ชินนารา ชินนาราเหรอ จริงๆแล้ว ถ้าเกิดเธอช่วย ยังไม่หมดแค่นี้ ฉันคิดว่าจะติดต่อไป ranker ระดับท็อปของเกาหลีด้วย ง่ายไป ง่ายไปก็คือนักรบดาบพิศวง แน่นอนว่าตอนนี้ยังเป็นแค่แผนอยู่ เราจะต้องถามพวกเขาแล้วก็วางเงื่อนไขอื่นๆก่อน แต่เราทำได้ เขาพูดถึงสิ่งที่พวกเรายังไม่ได้ตกลงกันเลยด้วยซ้ำ คิดว่าเขาจะมาไหม คนที่เป็นอันดับสองคงไม่มีทางยอมทำอะไรงี้แค่เพราะเงินหรอก ซาสึเกะไปพาเคมาหาฉันแบบเงียบๆที เอ๊ะ จะให้ผมพาพี่ฮีอามาเข้าบยุนโซเหรอ ใช่แล้ว พูดตามตรง ฉันอยากจะพาเขาไปหา ranker คนอื่นมากกว่า ถ้าเขาเข้าร่วมกับเรา เขาจะช่วยได้มากเลยนะ พอพี่พูดแบบนั้นแล้วยิ่งน่ากลัวกว่าเดิมอีก เอาจริงๆนะ ผมชวนพี่เขามาเข้ากิลด์เราหลายรอบแล้ว ผมบอกว่าผมรับรองให้เขาได้ และถ้าผมเป็นคนรับรองยังไงเขาก็จะได้เข้ากิลด์ 100% เนี่ยงั้นเหรอ แล้วเขาว่ายังไง เขาบอกว่าไม่สน ตอนนั้นเขายังเลเวลต่ำมากเลย ผมเลยคิดว่าเขาพูดแบบนั้นเพราะคิดว่าตัวเองยังไม่ดีพอ เราต้องการพลังของเขาโอเค ไม่คิดว่าจะเป็นสงครามจัดเต็มหรือการลอบโจมตีกันตามถนน ถ้าเรามีความสามารถในการซุ่มยิงของเขาอยู่ พื้นที่โจมตีของเราก็จะกว้างขึ้น ถ้าพี่ซาสึเกะก็บอกแบบนั้นล่ะก็ โอเค ผมจะไปคุยกับเขาให้ สัญญาแล้วนะ อย่าคาดหวังนักล่ะ ตอนนี้พี่อาไม่ออน เดี๋ยวผมจะติดต่อเข้าไปหลัง logout หัวหน้า คุณจะทำตามแผนนั้นจริงๆเหรอ ใช่ เพื่อที่เราทั้งสองคนจะได้อยู่รอด นี่เป็นทางเดียวเท่านั้น ฉันเองก็เสียใจที่ต้องพูดแบบนี้ แต่ว่าคีจองจะต้องเสียสละตัวเองเพื่อเรา เพื่อกิลบยุนโซ
ฮีอาแม่ต้องไปทำงานแล้วอย่าเล่นเกมนานนักล่ะโอเคไหม
ครับแม่ไม่ต้องห่วงนะ เราได้กินอาหารที่ซื้อมาด้วยเงินของตัวเองไม่ได้เป็นแบบนี้มานานแล้วนะ ดีใจจังที่เห็นหน้าแม่สดใสขึ้น ปัญหาเรื่องปืนเราก็แก้ไขได้แล้ว ไม่มีอะไรที่ต้องการไปมากกว่านี้แล้วล่ะ จะให้ตรงไปล่าพวกโทรก็ยังรู้สึกไม่ใช่แฮะ สงสัยจังว่ามีที่เก็บเลเวลดีๆสำหรับคนเลเวลประมาณ 110 บ้างไหมเนี่ย บยุนโซกับฮาวาฮงจะทำสงครามกัน แปลว่าพวกเขาประกาศสงครามกันเสร็จแล้วสินะ
การตลาดแบบผูกขาดคืออะไรทำเงินได้ไหม กิลด์ที่ชนะจะได้เป็นเจ้าของปราสาทเดลใช่ไหม ก็ไม่เชิง เจ้าของแต่ผู้ชนะได้รับสิทธิ์เหนือปราสาทนั้น ง่ายๆก็เจ้าของแหละ บอกว่าเป็นการตลาดแบบผูกขาด แต่ได้ยินมาว่าจะสามารถควบคุมประเภทและปริมาณการกระจายสินค้า อะไรนะ นั่นมันแจ๋วไปเลย งั้นจะทำให้ราคายาแพงขึ้น10 เท่าก็ได้สิ ใช่จริงแล้วจะบอกว่าผู้ชนะจะได้รับอำนาจทางการเงินของปราสาทเดลทั้งหมดก็ได้ ปราสาทเดลคุมอยู่3 dungeon เป็นจำนวน dungeon ที่มากที่สุดในอาณาจักรไฟบีเอลเลย มันเหมือนกับเป็นทางเข้า dungeon สเกลการเงินก็เลยใหญ่กว่าในเมืองอีก
ทางเข้าของดันเจี้ยนงั้นเหรอ แค่เก็บค่าผ่านทางก็จะได้กำไรมหาศาลแล้ว นั่นเป็นเหตุผลที่บยุนโซกับฮาวาฮุงแย่งกันแทบตายสินะ ขณะที่เรากำลังต่อสู้กับไรซิ่งซัน คนพวกนี้กำลังแข่งกันเพื่อปราสาททั้งปราสาท ไงคีจองได้ยินเรื่องสงครามกิลแล้วนะเหรอ พี่ก็เห็นแล้วใช่ไหม ผมมีเรื่องจะบอกพี่เกี่ยวกับเรื่องนั้นด้วย ช่วยล็อกอินเข้ามาตอนนี้เลยได้ไหมอะ พี่ครับ นายเปลี่ยนของเหรอ ใช่ ผมกำลังจะสู้ในสงครามน่ะ ต้องเตรียมตัวให้พร้อมหน่อย ไม่มีเงินพอจะเปลี่ยนอาวุธก็เลยเปลี่ยนแค่เกราะน่ะ จะว่าไปแล้วพี่เปลี่ยนอาวุธเหรอ ใช่ เพิ่งซื้อมาเลยน่ะ มันค่อนข้างใช้ยาก แต่ก็ใช้ได้ดีเลย จริงสิ พี่ครับ พี่ยังไม่คิดจะเข้ากิลเราอยู่หรือเปล่า บยุนโซ ฉันเนี่ยนะ ขอโทษที่ผมถามในสถานการณ์แบบนี้นะ แต่ว่าไฮเยอินอยากให้ผมมาชวนพี่เข้ากิล การที่พี่เอาชนะไรซิ่งซันได้น่ะ เป็นเรื่องใหญ่เลย จากคนทั้งหมด ศัตรูดันเป็นรัมฮาวายอง เราไม่ได้แค่เจอกันในเมืองเริ่มต้น แต่การต่อสู้กับพี่น้องคู่นั้นเราไม่อยากจะทำเลยจริงๆ พี่ครับ แน่ใจเหรอว่าไม่อยากเข้าน่ะ ครั้งนี้ไม่เหมือนกันแล้วนะ หัวหน้ากิลเป็นคนต้องการพี่เองเลย เพราะงั้นพี่ไม่ต้องรู้สึกแย่เลย จะพูดยังไงดี นั่นใครน่ะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฮาวาฮง ฮาวาฮงปักเป้าหมายไว้ที่คีจองเหรอ สงครามกิลยังไม่เริ่มเลย แต่ว่า นี่เรากำลังพูดถึงรามฮาวายองกันอยู่นี่นะ ได้ข้อมูลของศัตรูไปแล้ว ฉลาดจริงๆ เขาหนีไปได้อ่ะ เห็นไหมพี่ ไอ้พวกนั้นมันตั้งใจตามผม รำฮาวายองเป็นผู้หญิงที่น่ากลัวจริงๆ เห็นแล้วล่ะ แต่ว่าพี่จะไม่เข้าจริงเหรอ ฉันต้องการเวลาคิดก่อนนะ มีเรื่องอะไรให้คิดกัน นี่เป็นโอกาสดีมากๆเลยนะ ถ้ามองจากมุมของชื่อเสียงก็เป็นโอกาสสำคัญที่พี่จะได้มีส่วนร่วมอย่างมากในสงครามครั้งใหญ่เลยนะ นั่นแหละที่ฉันพูดถึงคีจอง นายจะดูแค่ว่าสงครามมันยิ่งใหญ่แค่ไหนไม่ได้ คิดว่าจะได้อะไรจากสงครามมันก็ดี แต่ที่สำคัญกว่าคือต้องคิดถึงสิ่งที่มันจะเอาไปด้วยจากนาย ฉันไม่ได้ทำเพื่อตัวเองคนเดียว แต่เพื่อนายด้วยนะคีจอง แฮ่ๆโตขึ้นเยอะเลยนะพี่ ฉันบอกแบบนี้เพราะว่าเป็นห่วงหรอกนะ ก็ได้ ผมจะไปบอกหัวหน้ากิวว่างั้นแล้วกัน โอเค ถึงแม้ว่าฉันจะไม่เข้าร่วมกับบยุนโซ แต่อย่างน้อยฉันก็ พี่พูดอะไรหรือเปล่านะ ไม่มีอะไร นายคงจะยุ่งสินะ ไปได้แล้วล่ะ ครับผมแล้วเจอกันนะ อย่างน้อยฉันก็จะปกป้องนายคีจอง จากไอ berserker นั่น ใช้แค่2นัดก็จัดการ orc level 100ได้แล้ว ไม่ได้ยิงติด cri ด้วยซ้ำ แต่เจ้านี่ เพราะว่ามันเบามากก็เลยเหมือนจะใช้ยาก เราเล็งหัวกับหัวใจแต่กลับไปโดนหัวไหล่กับตัก นั่นใครนะ
โอ้นั่นอะไรเนี่ย อาวุธใหม่เหรอ ปิดจุดอ่อนในการต่อสู้ระยะใกล้ได้เยี่ยมเลยนะ
ไม่เจอกันนานเลยนะ ดูเหมือนนิสัยที่จู่ๆก็พูดขึ้นมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ ก็ไม่เปลี่ยนไปเลย
ดูเหมือนไม่ตกใจเลยนะ
ไม่อยากจะอวดหรอกนะ แต่ฉันรู้ว่าพวกเธอเห็นวิดีโอฉันในสงคราม เธอจะเอาทุกอย่างที่ทำให้ตัวเองเหนือกว่า ถึงจะช่วยได้ไม่มากก็เถอะ
มาเข้ากับฮาวาฮงสิฮาอีฮา เราจะชนะแน่นอน100%ฉันรับประกัน
เธอแน่ใจได้ยังไง ฉันก็รู้นะว่าเธอชอบบัฟ แต่นี่มันเกินไปหน่อยนะว่าไหม
นายไม่จำเป็นต้องมีกลยุทธ์อะไรมากมายเพื่อชนะสงครามหรอกเพราะว่าสิ่งที่ฆ่าสิงโต พวกปรสิตยังไงล่ะ ดูเหมือนว่าบายูโซจะมีปัญหาเรื่องการควบคุมคนของตัวเองนะ ปัญหาหนักขนาดที่ว่ามีคนมาที่กิลเรา แล้วเอาข้อมูลมาให้เราถึงที่
คนทรยศ พี่ครับ ผมกลับมาแล้ว ขอโทษที่มาช้านะ ครั้งหน้าอย่ามาสายล่ะ ครับ ขอโทษครับ มานั่งตรงนี้ก่อน เกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมถามได้ไหม อะไรกันเนี่ย ทำไมทุกคนถึงเป็นแบบนี้ ขอโทษนะเค อะไรนะครับ
ผู้เล่นไฮเยอินโจมตีคุณ การโจมตีผู้เล่นที่เป็นปฏิปักษ์จะไม่ทำให้ค่าความโกลาหลของคุณเพิ่มขึ้น คุณโดนผลกระทบจาก status บ่วง คุณไม่สามารถใช้เวทมนต์ teleport ได้เป็นเวลา 30 นาที
แกล้งเหรอ ดูนี่แล้วดูซิว่านายยังจะพูดแบบนั้นได้อีกไหม เค หา อะไรนะ ผมถูกคนลอบตามมา ลอบตามเหรอ นายจะบอกว่าคนที่ลอบตามนายทำหน้ามีความสุขแบบนี้เหรอ เดี๋ยวก่อนสิ คนคนนี้ไม่ได้มาอยู่ตรงนั้นสักหน่อย นี่มันภาพตัดต่อ ภาพตัดต่อที่หน้าสิ ไม่มีใครเชื่อหรอกนะ นายคิดว่าหัวหน้ากิลจะไม่ได้เช็คแล้วหรือไง อะโอเค ผมไม่รู้ว่าเข้าใจผิดอะไรกันไปบ้าง แต่ว่าถ้าอยากจะถามอะไรก็ถามได้เลย ผมอธิบายได้ แน่นอนเค นายไม่มีเหตุผลให้ต้องทรยศเรา นายเป็นคนดี และทุ่มเทให้กับบยูโซ เป็นเพราะฮาอีฮาใช่ไหม พี่ฮีอาเหรอ พี่ลีอามาเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้กันนะครับ ถ้าจะบอกว่าเป็นเพราะรูป screenshot อันนั้น ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นของปลอม เลิกทำเป็นไม่รู้ได้แล้ว มันยากนะที่จะเชื่อว่านายไม่ได้รู้อยู่แล้วอะ เรื่องที่ว่าฮาอีฮามีคนร้ายกาจคอยดูแลหนุนหลังเขาอยู่ ผมรู้สึกว่านี่มันแค่เป็นการเข้าใจผิดครั้งใหญ่ พี่ลีอาไม่มีทางทำอะไร ตั้งสติหน่อยเค เรากำลังทำสงคราม การที่นายทำตัวแบบนี้ทำให้ทุกคนในบยูโชตกอยู่ในอันตราย แต่ว่าอย่างพี่ลีอาจะไปทำอะไรกัน ถ้านายเห็นนี่แล้วก็น่าจะรู้แล้วนี่ว่าโดนหลอกนะ นายจำเหตุการณ์ที่สองพี่น้องรำมาปรากฏตัวที่ปราสาทเทียนไขได้ใช่ไหม คุณภาพของวิดีโออาจจะต่ำ แต่คนเกาหลีในวิดีโอคนนั้นจะต้องเป็นฮาลีฮาแน่นอน นักแม่นปืนมือใหม่ ฉายเดี่ยวฆ่าบอสสนาม นักแม่นปืนเอาชนะไรซิ่งซัน500 คนด้วยตัวคนเดียว แน่นอนว่าไม่ นักแม่นปืนเป็นอาชีพที่ห่วยจะตาย ไม่ นั่นเป็นไปไม่ได้ พี่ลีฮาไม่มีทาง พอได้แล้วทุกคน ทาอิล หัวหน้ากิล ถึงจะมีข้อสงสัยพวกนั้น แต่ผมคิดว่าคุณควรจะให้โอกาสเคได้อธิบายตัวเอง เค ฉันเองก็ไม่คิดว่าลีฮาจะเป็นสายลับของครอบครัวลำ เพราะงั้นให้ฉันช่วยหาหลักฐานเถอะ หาหลักฐานใช่แล้ว ผมแค่ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าพี่ลีฮาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่น้องรำใช่ไหม เอาละ งั้นเป็นนั้นว่าตกลงนะ พี่เฮเยอิน รอก่อนนะครับ ผมจะถามเรื่องทุกอย่างกับพี่เขาเอง ผมจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาให้ได้ นายจะต้องรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นกับบยุนโชจากการกระทำของพี่นาย ดื้อด้านชะมัด
ฉันว่านั่นเป็นข้อเสนอที่ดีออก ไม่เคยมีผู้ชายคนไหนอะแฮมฉันหวังว่านายจะเข้าใจว่าฉันไม่ได้เห็นใครในสายตาหรือเคารพใครมากนัก จะเข้าร่วมกิลด์เราไหม
พี่ลีฮา 88 เกม 88 เว็บเปิดใหม่เข้าแล้วติดเล่นแล้วแตก แตกสนั่นทั้งวันทั้งคืน สายสล็อต บอล บาร์ มีมาครบ จบในที่เดียว พร้อมกับระบบสมัยใหม่ที่โคตรเฟี้ยว เติมปุ๊บเข้าปั๊บ แป๊บเดียวไม่ต้องรอนาน พร้อมทีมงานแอดมินหลังบ้านตลอด 24 ชั่วโมง ติดใจก็แอดไลน์มา @88G88 แอดมาไวๆโบนัสใกล้แตกแล้ว